Ford Ranger ตัว Wildtrak ตัวนี้นะคะ พี่ๆจ๋าอ้อมจัดเป็นสีขาวสวยๆ แบบนี้ให้เลยนะจ๊ะ เดี๋ยวจะแนะนำนิดนึงนะว่าคันนี้ได้อะไรมาบ้างนะคะ คันนี้เดี๋ยวอ้อมจะให้ดูเลยนะคะ กระจังหน้านะคะ สวยๆโลโก้ Ford แบบนี้นะคะ ตัดกับตัวรถสีดำสวยๆ แบบนี้เลยนะพี่นะ และจะให้ดูด้านข้างนะคะ แต่งชุดแต่งซุ้มล้อมาให้แล้วนะคะ ที่สำคัญเลย อ้อมเปลี่ยนยางให้ใหม่สี่เส้นนะคะ พี่ๆ บันไดข้างอ้อมก็มีมาให้นะโลโก้สติกเกอร์ Wildtrak ตรงนี้ติดให้เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะพี่ๆจ๋ามาดูภายในนิดนึงเนาะ นี่เลยภายในก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ สวยๆ แบบนี้เลย พวงมาลัย multifunction อ้อมมีมาให้ครบแล้วนะจ๊ะพี่ๆจ๋าเป็นตัว Wildtrak สวยๆ สีขาวแบบนี้เลย เดี๋ยวจะพาไปดูด้านหลังกันนิดนึงนะพี่นะ นี่ตัวนี้นะคะมีชุดแต่งตัวครอบไฟมาให้เรียบร้อยแล้วนะพี่นะ เป็นตัวครอบสีดำแบบนี้สวยๆ สีตัดกับสีตัวรถนะ บันไดข้าง เอ้ยไม่ใช่บันไดข้าง บันไดที่ขึ้นข้างหลังนะคะ มีมาให้ เซ็นเซอร์หลังมีให้นะคะ ที่สำคัญเลยได้สีขาวสวยๆ แบบนี้ รถปีใหม่ไม่น้อยนะคะ คุณพี่อยากได้ฟอร์ดนะคะ เป็นตัว Wildtrak เอาไปลุยแบบนี้นะคะ พี่โทรหาอ้อมได้เลย ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง ห้า สอง เก้า สี่ หก จ้า